ทีนี้ภาพรวมเนี่ยของหุ้นไทย ก็เพิ่มเติมนะครับ คุณพิริยพลคงวานิชผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์พื้นฐานสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ระบุเป้าหมายดัชนี ปีนี้นะฮะว่าจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มองเป้าหมายดัชนีที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุด โดยแนะนำว่ายังต้องติดตามสถานการณ์การเมืองในประเทศนะครับ โดยเฉพาะการเลือกตั้ง ครั้งหน้ารวมถึงปัจจัยต่างประเทศ เช่น ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่อ่อนแอ รวมถึงผลกระทบจากราคาน้ำมันที่อาจลดลงจากการที่ โอเปก นั้นเร่งกำลังการผลิตขึ้นมา ขณะที่กำไรต่อหุ้นหรือว่า อี พี เอส ปีนี้ประเมินไว้ที่ แปดสิบสอง บาท ก็ถือว่าต่ำกว่าภาพรวมนะฮะของตลาดที่ประเมินไว้ที่ แปดสิบเก้า บาท แล้วก็ในปี สองห้าหกเก้า คาดการตัว อี พี เอส จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท ก็ยังถือว่าต่ำกว่าคาดการโดยรวมที่ เก้าสิบสี่ บาท โดยสรุปคือบัวหลวงเนี่ยเขาอาจจะมอง เอ่อเป็นลบนะฮะมากกว่าเจ้าอื่นๆนะ
อ่าครับ
สำหรับในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมองว่ามี สี่ กลุ่มหุ้นที่ถือว่ายังน่าสนใจลงทุน เพื่อรองรับการเติบโตในปีหน้าประกอบด้วย
ครับ ก็กลุ่มที่หนึ่งนะครับคือกลุ่มที่อ้างอิงกับการเติบโตของการลงทุน Data Center ในประเทศนะครับซึ่งก็จะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนับตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไป โดยหุ้นที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์โดยตรงนั่นก็คือตัวของ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับหรือว่า วา อัพ นั่นเอง อันนี้ก็ทำเกี่ยวข้องกับตัว Infrastructure ต่างๆนะครับจากการเป็นผู้ให้บริการสาธารณูปโภคและพลังงานแบบครบวงจร สอง ก็คือกลุ่มที่รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น อันนี้ก็ประกอบด้วยอิชิตันนะครับแล้วก็จะมีของ ซี พี Extra กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับก็คาดว่าจะได้รับอานิสงส์นะครับในช่วงของ High Season ของการท่องเที่ยวนะครับโดยแนะนำก็คือหลักๆก็คือตัวของ เอ โอ ที และก็สี่นะครับกลุ่มที่อ้างอิงการเติบโตเติบโตในตลาดโลกนะครับหรือว่า Global Play นะครับก็มองว่ากลุ่มปิโตรเคมีน่าสนใจมากสุดแนะนำนะครับ พี ที ที จี ซี แล้วก็ เอส ซี ซี ครับ
คุณกันหทัยศรัทธาหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนและนักเศรษฐศาสตร์สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย กล่าวถึงผลกระทบจากการชัตดาวน์ของเศรษฐกิจสหรัฐ โดยตลาดประเมินว่าจะอยู่ที่ราว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ทั้งนี้นะครับในอดีตการชัตดาวน์เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งครั้งแรกเนี่ยใช้เวลากว่า สามสิบ วัน ซึ่งหากการชัตดาวน์ในรอบนี้มีระยะเวลาเท่าเดิม ผลกระทบจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประกอบกับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนที่ออกมาติดลบ ตรงนี้เองอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่บังคับให้ธนาคารกลางสหรัฐก็คือเฟดเนี่ยต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปในอนาคต
อืม
อันนี้ก็เป็นนะฮะ การประเมิน ภาพใหญ่ของตลาดหุ้น
อ่าใช่
หลังจากนี้
ครับ
ก็ดูวันนี้โบรกเกอร์มองดัชนีนะฮะปีนี้จะอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด อันนี้แตกต่างกันไป
อ่าใช่ใช่
นะแต่ที่ความเห็นสอดคล้องกันคือปีหน้า
อือฮึ
ดัชนีมันจะทะยานขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้
อ่าใช่
นะฮะแต่ในส่วนของบัวหลวงเองอาจจะประเมินต่ำลงนิดนึง
ครับ อือฮึ
เนื่องจากให้น้ำหนักในเรื่องของปัจจัยกดดันมากกว่า
อ่าใช่
นะอันนี้ก็เป็นมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นเพื่อให้ท่านผู้ชมได้หยิบจับไปพิจารณาประกอบตัดสินใจนะฮะในการลงทุน
อือฮึ อ่านะครับอันนี้ก็ในส่วนของภาพรวมๆนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ พันสามร้อย จะได้เห็นปีนี้หรือสัปดาห์หน้าหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่ายังต้องติดตามดูนะครับ
อ่ะพี่สุประชัยทีนี้พอพูดถึงโบรกเกอร์แล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะและอันนี้เราก็ตั้งเป็นข้อสังเกตกันเอาไว้ก่อนในเบื้องต้น
ครับ อือหือ
คือวันนี้ก็ดูเหมือนโบรกเกอร์เองเริ่มจะมีอาการเสียงแตก
เสียงแตกเสียงแตก
เริ่มจะมีอาการเสียงแตกคือเมื่อครู่ที่นำเสนอข่าวเรื่องมุมมอง
อือหือ
ของหุ้นไทยเนี่ย
อือหือ
อ่ะมันก็มีมี assumption มีสมมติฐานที่เรียกว่าอาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะที่มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่
อือหือ ครับ อ่า ครับ
ล่าสุดเนี่ยมันก็กลายเป็นกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจขึ้นมานะ เอ่อต้องบอกว่าสืบเนื่องจากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกลุ่มบริษัทหลักทรัพย์นะฮะก็คือบรรดาโบรกเกอร์เขารวมตัวกันเนี่ย
อือหือ
สิบเจ็ดแห่ง
อืม
ไปยื่นข้อเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ นะฮะหรือว่ากลต.เพื่อแก้ไขปัญหาและเพิ่มความโปร่งใสของเกณฑ์การขาย short หรือที่เรียกกันว่า short sell โดยมีประเด็นสำคัญนั่นคือการเสนอให้ยกเลิกการยืมหุ้นแบบ locate
อือหือ
อันนี้ฟังไว้ดีๆก่อนนะภาษามันจะค่อนข้างเทคนิค
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายกันไปนะฮะ
อือหือ
คือเขาจะ ให้ยกเลิกการยืมหุ้นแบบ locate และทบทวนกระบวนการตรวจสอบธุรกรรมให้รัดกุมขึ้น
อืม ครับ
เพื่อที่จะปิดช่องโหว่ที่อาจนำไปสู่การทำ naked short ตรงนี้เองต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นสารตั้งต้น
อ่าสารตั้งต้นก่อน
คือช่วงสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาโบรกเกอร์
อือหือ
สิบเจ็ด แห่งเขารวมตัวกันไปยื่น
อ่ากลต
หนังสือให้กับกลต.
อ่าใช่ครับ
นะ วันนี้ keyword มันจะมีอยู่สองคำ
อ่าฮะสองครับนะ
นะ คำแรกคือ locate agreement
อือหืออือหือ
คำที่สองคือ standing agreement
เออเออนะฮะ
ไอ้ locate กับ standing เนี่ย
อือหือ
มันเกี่ยวข้องกับการยืมหุ้น
อือหือ
มาขาย
อืม
หรือที่เรียกกันว่า short sell
ครับอือหือ
นะแต่วันนี้ สิบเจ็ด โบรกเกอร์ที่เขารวมตัวกันเขาก็กำลังจะบอกว่าไอ้การเปลี่ยนมาใช้เป็นวิธี locate เนี่ย
อือหือ
มันอาจจะเป็นการเปิดช่องโหว่ให้เกิดการทำ naked short sell ได้
อ่าเออเออเออ
แต่ถ้ากลับไปใช้วิธีเดิมคือ standing
ครับอือหือ
agreement
อือหือ
ตรงนี้มันจะเป็นการปิดช่อง
อืม
ให้ไม่สามารถมีการทำ short sell หรือเอาหุ้น
อือหือ
นะฮะ เอ่อไปปล่อยกู้นะหรือปล่อยให้ยืมในหลายๆสัญญาได้คือหุ้นจำนวนเท่าเดิมแต่มันมีการ
เออๆครับ
short มากขึ้น
อาอาๆเออ
งั้นก็ต้องบอกว่าในส่วนของ
ครับ
standing กับ locate เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ในแง่ของเงื่อนไข ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าสู่การอธิบายต่อไป
อืมๆๆ ครับ
นะฮะแต่ที่น่าสนใจที่บอกว่าเราจึงต้องตั้งเป็นประเด็นว่าวันนี้โบรกเกอร์เสียงแตกหรือเปล่าในเรื่องนี้
อือฮึ
นะเพราะล่าสุดเนี่ยมีกรณีของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนี่แหละ
ครับ
ซึ่งบัวหลวงเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่ม สิบเจ็ด โบรกเกอร์ที่ไปยื่นหนังสือต่อกลตนะวันนั้น
อาอาไม่ใช่
ล่าสุดทางคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวยกรรมการผู้อำนวยการของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ก็เปิดเผยนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่มีบริษัทหลักทรัพย์ สิบเจ็ด แห่งไปยื่นหนังสือเนี่ยตรงนี้เองเอ่อคุณพิเชษฐ์มองว่าการปรับเกณฑ์ดังกล่าวบ่อยเกินไป
อืมๆครับ
นะ อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน
อา
อันนี้เป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้น
เป็น ครับ
ฉะนั้นตีความอย่างไรอันนั้นก็ว่ากันนะ
อือฮึ อา
คุณพิเชษฐ์บอก
ครับ
การปรับเกณฑ์ดังกล่าวบ่อยเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน
อืม อืม อาๆอันนี้ออกมาแบบนี้ก็ถ้าตีความนะถ้าตีความก็คือไม่เห็นด้วยกับ สิบเจ็ด โบรกเกอร์หรือเปล่า
หรือเปล่า
อ่าหรือเปล่านะหรือเปล่า
อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เช่นนั้น
อืมครับ
นะระบบไม่เห็นด้วยแปลกไหมก็อาจจะไม่แปลกเพราะบัวหลวงไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
อืม
สิบเจ็ด โบรก
อาอาใช่
ที่ไปยื่นหนังสือ
อาๆครับ
แล้วเขาก็กำลังบอกว่าเอ๊ะ วันนี้ถ้ามีการเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่อีกนะ
อืม
จาก locate กลับมาเป็น standing
ครับ
อันเนี้ยมันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนหรือเปล่าเวลามองเข้ามาในประเด็นนี้
อืมๆๆครับ
นะอันนี้คือมุมของคุณพิเชษฐ์สิทธิอำนวย
อา
อ้าวว่ากันไปขึ้นอยู่กับการตีความแต่ทีนี้กลับมาที่เรื่องของ
ครับ
standing agreement กับ locate
อืม
agreement
อือฮึ
คือมันก็มีความแตกต่างกันนะพี่สุประชัย
ครับ
โดยสรุปเนี่ยคือ standing agreement เอ่อมันเป็นวิธีการให้ยืมหุ้น นะฮะที่จะเป็นการปิดช่อง
ครับ
ไม่ให้มีการนำหุ้นที่ถูกยืมไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
ถูกนำไปให้ยืมซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ได้
อ๋อยืมได้แค่ครั้งเดียว
แล้ว
รอบเดียว
ความสลักสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่าไอ้การยืมหุ้นแบบ standing agreement เนี่ย
อือฮึ
มันต้องเกิดการยืมจริงๆก่อนให้มีหุ้นก่อน
อืม อ๋อให้มีในมือก่อน
ก่อนที่ออเดอร์มันจะ match ได้
อาอาๆๆๆอาๆอะฮะ
นึกออกไหมฮะคือคุณต้องยืมมาให้ไอกระบวนการยืมตรงนี้มันเสร็จสิ้นก่อน
อา
สมบูรณ์แบบมีหุ้นในมือและยืมมาได้ทำสัญญากับผู้ให้ยืมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ อืม
ค่อยไปตั้งออเดอร์ขาย
อ๋อ อ่าคือต้องมีหน้าตักก่อนละ
ถูก
ต้องมีหน้าตักก่อน
แต่พอมาเป็นแบบ locate
อือฮึ
agreement ตรงเนี้ย
อ่า
สิบเจ็ด โบรกเกอร์เขาบอกว่า
อ๋อ
มันทำให้สามารถตั้งออเดอร์ขายได้ก่อนที่จะมีหุ้นอยู่ในมือจริงๆซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันเลยว่าเอ๊ะมันจะเป็นการเปิดช่องโหว่
อืมอ่า ครับ อ่าฮะ
หรือเป็นการเปิดโอกาสให้มีการทำ naked short sell
อืม
หรือไม่
อ่าอ่าอ่าเออก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันยังไม่มีในมือ ถูกปะ
ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ไง
เออมันยังไม่มีหน้าตักอ่ะ
ถ้าเป็น standing คือต้องมีหุ้นในมือก่อน
ต้องมีแล้ว อ่าต้องมีก่อน
กระบวนการยืม
อ่า
ทำสัญญา
ครับ
ยินยอมของผู้ให้ยืมผู้ขอยืมอ่ามันต้องจบสิ้นสมบูรณ์แบบแล้ว
อืม อืม อืมอืม
แล้วถึงจะไปตั้งออเดอร์ขาย
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้า เป็นอีกแบบก็คือ locate
โลเคทอืม
locate เนี่ยไปตั้งขายไว้ก่อนเลย
อืมเดี๋ยวค่อยยืมทีหลัง
เดี๋ยวค่อยมายืมทีหลัง
โอ้โหอ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
คือกระบวนการมันไม่ต้องเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไง
อืมอืมเออ
อ่านี่นี่คือข้อแตกต่าง
อ่าฮะ
นะที่เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ณขณะนี้ฝั่ง สิบเจ็ด โบรกเกอร์เขาบอกอยากจะให้กลับไปใช้
อืม
วิธีการที่มันเป็น standing agreement
อ่า
นะแต่คนที่ไม่ได้เข้าร่วม
ครับ อือฮึ
ยื่นหนังสือแล้วก็อย่างทางคุณพิเชษของ
ครับ
BLS เนี่ย
ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยถ้าไปปรับบ่อยเกินไปไอ้หลักเกณฑ์ตรงนี้เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นหรือเปล่า
อืม อืมอืม
นะอันนี้นำเสนอทั้งสองมุม
อ่าสองมุมสองมุม
ส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรตรงนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูแต่นี่คือความแตกต่างระหว่าง
อ่า
standing agreement กับ locate
อ่านะครับก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็ความคิดเห็นก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ย ทางกลตนะ
อืม
ในฐานะผู้รับเรื่องร้องเรียนไปหรือว่าข้อเสนอแนะไปตรงนี้เนี่ย ท่าทีของกลตจะออกมายังไงเหมือนกันเพราะตอนนี้ยังไม่มีในแง่ของท่าทีของกลตนะว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรต่อไปนะครับ
ด้วยความเคารพนะคือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ตั้งแต่
อือฮึ
ยุคก่อนหน้านี้มาจนถึงปัจจุบัน เขาก็ยืนยันแหละว่า
อือฮึ
มัน ไม่มี naked short sell นะ
อ่า
ก็ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกมันไม่มีตรวจกี่ครั้งก็ไม่เจอ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ในขณะที่ฟากของคนที่เขาเชื่อว่ามันมี
อือฮึ
เพราะดูจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของดัชนี
ครับ
กับสภาพของตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
นะเขาก็เชื่อว่ามันมีเรื่องของ naked short อยู่
อืมอืมครับ
นะ เอ่อ เขาก็มองนะว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันว่ากับการไปตรวจรถเมล์ขสมกแล้วบอกไม่เจอควันดำหรือเปล่า
เออเออเออ นั่นน่ะสิตรวจตอนไหนยังไง
ไปตรวจสถานบริการอาบอบนวดแต่บอกไม่มีการค้าประเวณีหรือเปล่า
อืม อืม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 เออเออ
ถูกไหมทีนี้พอร้อยเรื่องกลับมาที่ตลาดทุนเรื่องของการตรวจสอบเกี่ยวกับ
ใช่
Naked Short เนี่ย
ครับ
นะมันก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าคุณไปตรวจตอนไหนล่ะ
อืม
ถ้าตรวจระหว่างวัน
เออเออระหว่างวันนะ
กับตรวจตอนปิดตลาด
ครับ
ไอ้ผลการตรวจสอบเนี่ยมันก็อาจจะออกมาแตกต่างกันได้นะ
อืมอ่า
เพราะ Naked Short หากว่ามีอยู่จริงมันเกิดขึ้นระหว่างวันถูกไหม
อ่าอ่าใช่
แล้วมันก็ส่งผลต่อตัวของราคาหุ้นที่เกี่ยวข้องส่งผลต่อดัชนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อ่าผลกระทบเกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะแต่ถ้าในท้ายที่สุดก่อนปิดตลาดมันสามารถเคลียร์สามารถ settle
อืม <chuckles> อา
ไอออเดอร์ตรงนี้ได้
ครับ
พอไปตรวจหลังจากนั้นมันก็จะไม่เจอถูกไหม
อา ๆ เหมือนมันแมตช์อะไรส เจ็ดหมด เสร็จหมดก่อนอะ
ก็มัน settle กันเสร็จเรียบร้อยแล้วไง
อา ๆ ๆ ๆ
แต่ระหว่างวันอย่างที่บอกว่าถ้ามันมี action เกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ครับ
ก็เท่ากับว่ามันได้สร้างผลกระทบ
อือฮึ
ต่อราคาหุ้นนั้นๆ
อา
ต่อดัชนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ อา ผลกระทบบังเกิดขึ้นแล้ว เออ
อ่าอันนี้ด้วยความเคารพคือมันก็เป็นเรื่องของมุมมอง
เออ อือฮึ อืม ๆ
นะแต่ทั้งหมดนี้คือการตั้งข้อสังเกตผมว่าอะไรก็เอาเถอะถ้ามันจะต้องปรับอีกสักสี่สาห้ารอบแต่เพื่อให้มันเกิดความลงตัวแล้วก็เกิดความเหมาะสม
อา ก็ปรับไป อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการปิดกั้น
ๆ ครับ
ไม่ให้ใครคิดก่อการใดๆที่มันเป็นการเอารัดเอาเปรียบ
อือฮึ
ผู้ลงทุนรายอื่น
อืม
นะฮะหรือใช้วิธีที่มันเรียกว่าไม่ยุติธรรม
ครับ
นะแล้วอาจจะมีการอาศัยใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเข้ามาปฏิบัติการตรงนี้คือถ้ามันหาแนวทางในการป้องกันเรื่องพวกนี้ได้ผมว่าท้ายที่สุดแล้วระยะยาวนะ
ครับ
มันก็จะเป็นตัวเรียกว่ากลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดหุ้นได้เอง
อาๆ
ถูกไหมแต่ในมุมของคุณพิเชษก็เข้าใจว่าเอ้ยถ้าไปเดี๋ยวก็ปรับเดี๋ยวก็ปรับเดี๋ยวก็ปรับ
ใช่ ๆ อืม ๆ
นะเนี่ยมันเหมือนกับเล่นขายของหรือเปล่า
อืมอือ
แล้วก็ซ้ายทีขวาทีคือ
ๆ อือฮึ
ไม่มีหลักยึดที่ชัดเจน
อืม
อ่านักลงทุนโดยเฉพาะต่างชาติเวลามองเข้ามาเขาอาจจะมองว่าตลาดหุ้นไทยยังไม่มี standard
อา
ไม่มีมาตรฐานที่เพียงพอนะ
อา
อันนี้ก็มองในมุมหนึ่ง
อา ๆใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้ามองระยะยาวเอ้ยผมว่าถ้ามันปรับได้
ๆ อือฮึ
แล้วมันแก้ปัญหาได้เนี่ย
อืม
ยังไงสุดท้ายแล้วคือชีวิตมันต้องเดินต่อไปไง
อือๆ
อาจจะใช้เวลาหน่อยในการเรียกคืนความเชื่อมั่นแต่มันจะได้ความเชื่อมั่นกลับคืนมา
ครับ อือฮึ
แบบยั่งยืน
อา แล้วมันจะเป็นกำหนดบรรทัดฐานได้ด้วยนะ ในอนาคตไปด้วย
โอเคก็
ครับ
long story short เอากันประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
<chuckles> ครับ
keyword ของเรื่องนี้เลย standing agreement กับ locate
อืม ๆ เออ จะเอายังไง
นะ
ครับ
standing agreement นั่นหมายถึงว่าเวลาจะทำ short sell ต้องมีหุ้นในมือ
อืม
อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะ
อา
ไอกระบวนการยืมการทำสัญญาต้องจบสิ้นลงแล้วหุ้นต้องอยู่ในมือแล้วจริงๆ
ๆ ครับ
ถึงจะไปตั้งออเดอร์ขายได้
อืม ๆ ๆ ใช่ <chuckles> เออ ๆ ๆ นะ ต้องมีก่อนนะ ต้องมีก่อน
ส่วนกรณีของ locate เนี่ย
ครับ
ก็ติดต่อไปว่าอยากจะ short sell อ้าวส่งออเดอร์ขายไปก่อนเลย
อือฮึ อืม
ไม่จำเป็นที่ต้องมีหุ้นอยู่ในมืออย่างสมบูรณ์แบบถึงจะตั้งออเดอร์ได้เขาตั้งได้ก่อนเลย
อืม อืม ๆ ๆ
อีแบบเนี้ยคนก็เลยกลัวว่าเฮ้ย
อือฮึ
มันจะสามารถเอาหุ้นไปให้
อืม
ยืมได้หลายบัญชีหรือเปล่า
อา ๆๆครับ
เหมือนกับ ทะเบียนหนึ่งจำนำไปสักสี่ที่
ครับ อะฮะ เออ ๆ อ๋อจำนำไว้สี่ที่
เออโฉนดแผ่นหนึ่ง
ครับ
ติดจำนองอยู่สี่ที่อย่างเงี้ยเออ
เออ
มันมันก็ไม่เกิดความสมดุลถูกไหม
<chuckles> อาๆใช่
เนี่ยแล้วถึงเวลาถ้าเกิดมันหาหุ้นมาคืนมาเคลียร์กันไม่ได้ถาเกิดอย่างนี้จริงๆเนี่ย
อือ้ฮึ
นะมันก็อาจจะเป็นเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์บอกนี่ไงโอ้ตรวจเจอแล้วมีจริงๆ
อือฮึ
naked short แต่มันต้องรอให้มันเคลียร์ให้มัน
อา
settle ไม่ได้เสียก่อน
อ๋ออ๋อเออ
ใช่ไหมแต่คำถามคือแล้วโจรที่ไหนมันจะหน้าโง่
<chuckles> เคลียร์ไม่ได้อะต้องรีบเคลียร์แหละนะเขาว่า
จะหน้าโง่
<chuckles>
ไม่พยายาม เคลียร์ให้มันได้
เออ
คือเป็นการกลบเกลื่อนหลักฐานไปเลยอะ
อืมๆๆใช่
โดยปริยาย
อาครับ
นะ ก็ เอาละฮะก็ฝากท่านๆที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อาจจะต้อง
อือฮึ
พิจารณาไตร่ตรองให้ดีทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของผู้ลงทุนนะตลาดวันนี้มันบอบช้ำมากพออยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับเออ
ครับ
มันอาจจะต้องกระตุกกระเตื้องมันขึ้นมาบ้างนะ
อา
ปล่อยมันไปอยู่ในสภาพนี้เรื่อยๆเนี่ยตลอดไปผมว่ามัน
ครับ
มันจะไม่ก่อให้เกิดผลดี
อืม
แต่อย่างใด
ครับ
นะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นเองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกลไกสำคัญนะในการ
อือฮึ
ฟื้นฟูตลอดจนการพัฒนาเศรษฐกิจ
อืม
ของประเทศไทย
อืม
ถ้าปล่อยให้มันอยู่ในสภาพนี้สภาพที่มันไม่มีสภาพคล่องนะ ที่เพียงพอ
อืม
นะมันก็เหมือนขาดเลือด
อืมอา
ในการที่จะไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆนะอวัยวะก็ทยอยตาย
<chuckles> ใช่
ไปเรื่อยๆทีละชิ้นสองชิ้น
อืม
นะ
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายหัวใจมันก็หยุดเต้น
อืมๆ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
อืมนั่นนะก็สุดท้ายนะ จะไม่เหลืออะไรนะ <chuckles>